ตีน้อยไปนอนนะ เดี๋ยวก็กลับแล้วสี่โมงอ่ะ อาตีไปนอนนะ ส่งทุกเช้าเลย ส่งไปทำงานอย่างนี้ทุกเช้าเลย พี่ตีครับ ตีไปนอนนะ นอนรอนะ สี่โมงเย็นเจอกัน ตีครับ สี่โมงเย็นติเจอกันนะ ไปนอนลูกไป โอ้ย ทุกเช้าเลย มานั่งส่งไปทำงานเนี่ย ตาเราห้อยอะ
มึงจะพูดมึงมองหน้ามันเนาะเยี่ยมงจะพูดอะไรหรือเปล่าล่ะ
ไปนอนแล้ว สี่โมงก็กลับแล้ว เถ ตีน้อย
พูดอะไรหรือเปล่า เออ
อืมเอ็นดูเดี๋ยว
ทำตัวเหมือนฟ้าแล้วมึง
นั่งอย่างนี้ทุกเช้าเลย